ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านจะได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามรู้ลึกรู้จริงกับเกร็ดพระเล็กๆน้อยๆของทางรายการเราครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมรับชมไม่ทันนะคะ ก็สามารถรับชมย้อนหลังทาง YouTube ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่สามารถชมรายการย้อนหลังได้
ใช่ครับ
นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปในเว็บไซต์ของ YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระ
ครับผม
ก็สามารถเลือกรับชมตามแต่ละวันได้เลย
ครับผมนะครับผม
ค่ะ นะคะ ส่วนท่านไหนที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาได้ที่เบอร์ สี่หกสี่สองสองศูนย์สาม
ครับผม
นะคะก็เรียกได้ว่าลุ้นรับของรางวัลเล็กๆน้อยๆกันก็
ใช่ครับ
อาจจะเป็นการพิมพ์แนะนำชื่อตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าจะทักทายสวัสดีกัน
ครับผม ครับอย่าพิมพ์เบอร์โทรท่านขึ้นหน้าจอนะครับก็เราต้องป้องกันพวกมิจฉาชีพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมแฝงขึ้นมาเดี๋ยวเผื่อเขาโทรไป
คือยุคสมัยนี้น่ากลัวเพราะว่าคน
น่ากลัวน่ากลัวครับ
ไว้ใจไม่ได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยเวลามีเบอร์คุณผู้ชมเนี่ยก็อาจจะมีการโทรไปหลอกลวง
ครับผม
นะคะยี่หว่าก็เคยเห็นที่เขาเป็นข่าวกันอยู่ อาจจะเป็นที่เรื่องให้โอนเงิน
ใช่ครับ
นะคะ ผ่านทาง เอ ที เอ็ม เขาก็จะหลอกให้คุณผู้ชมกดนู่นกดนี่บอกได้รางวัล
ครับ
นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าสมัยนี้น่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นเบอร์เราเนี่ยก็
ใช่ครับ
อย่าอย่าพิมพ์เข้ามาในรายการนะคะรายการเราเวลาจับรางวัลก็จะปิดสองตัวท้ายไว้
ครับผม ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะสำหรับรายการตามเซียนส่องพระที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วก็แจกของรางวัลเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนอกจากค่าใช้จ่ายในการส่ง
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส
ครับผม
นะคะการรับของรางวัลเนี่ยทางรายการจะส่งให้ฟรีนะคะ แม้กระทั่งค่าจะส่งนะคะไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับมาพูดถึงของรางวัลเดือนนี้เลยนะครับก็จะมีเหรียญหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับเป็นเหรียญอภิมหาคูณเฮงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับเป็นเหรียญขนาดเท่ากับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆเหรียญปีหนึ่งเจ็ดของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับหลังยันดวงเป็นยันดวงของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับ
ค่ะ อันนี้มอบให้จำนวนหนึ่งรางวัล
นะครับ หนึ่งรางวัลครับนะฮะรางวัลต่อไปเป็นหลวงปู่มหาคำแดงนะฮะนี่เทพเจ้าแห่งบ้านโพนพินนะฮะถือว่าอ่าตะการพืชผล
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหนึ่งรางวัลเป็นเนื้อเงินนะครับ
ค่ะ
นะครับรางวัลต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ
มหาโภคทรัพย์นะคะของหลวงปู่คำบุคุตจิตโตนะคะอันนี้ในหนึ่งรางวัลเนี่ยคุณผู้ชมได้รับทั้งหมดสามเหรียญเป็นเนื้อกระไหลเงินกระไหลทองแล้วก็กระไหลนาค
ครับ อยู่ในกล่องเซตเดียวกันเลยครับ
ใช่ค่ะมอบให้จำนวนห้ารางวัลค่ะ
ครับผมรางวัลต่อไปนะครับเป็นเหรียญ มหายันนะครับของหลวงปู่เก่งธนวโรนะครับอันนี้เป็นกระไหลทองลงยานะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าไปกระไหลทอง
ครับผม
แล้วก็มาลงยาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะมีสีแดงเนี่ยจำนวนสิบรางวัล
ครับ
นะคะสีเขียวอีกสิบรางวัล
ครับ
นอกจากนั้นก็เป็นสีน้ำเงินอีกสิบรางวัลโอ้โหของรางวัลเดือนนี้ถือว่าเยอะนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะนะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีเหรียญของหลวงปู่เรียบสุเมโทด้วยนะคะเป็นของรางวัลมอบให้อีกจำนวนห้ารางวัล
ครับ ครับเป็นเหรียญชื่อเพราะมากเหรียญบอเป็นอย่าง
ค่ะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะคะหน้ากากเงินนี่เป็นเนื้อเงินแท้
นะครับผม ครับผม ครับผม
นะคะสวยงามแล้วก็ยังจะมีเป็นเนื้อฝาบาทอีกห้ารางวัลด้วยฝาบาทหน้ากากเงินเช่นกัน
ครับ ครับผม
นะคะเป็นรางวัลต่อไปค่ะ
ครับผมนะนี่ก็หมดแล้วนะครับก็สำหรับหลวงปู่บุญวัด
ค่ะ
บ้านหมักมี่นะฮะก็เรายังต่อเนื่องกันอยู่นะครับมารับชมรับฟังกันอีกสักหนึ่งวันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุวัฒน์บุญรอดกบจตุคามครับวันนี้ผมเดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมากราบนมัสการพระเกจิชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งรูปนะครับเป็นพระผู้มากด้วยเมตตานะครับพรหมวิหารสี่พร้อมนะครับ หลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่นะครับนะฮะก็เดี๋ยว ผมจะ นี่คือท่านพระเลขานะครับหลวงพี่ชื่อ พระอาจารย์
อาจารย์สัน
พระอาจารย์สันนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็น
ครับอุปถากหลวงปู่ครับ
อุปถากหลวงปู่นะฮะ
ครับผม
ครับผมนะฮะ ครับทีนี้หลวงปู่นะฮะก็สำหรับท่านใดที่จะร่วมทำบุญหรือว่าเดินทางมาที่วัดเดี๋ยวมีเบอร์โทรทางวัดนี้ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์หลวงปู่นะฮะโดยที่ให้พระอาจารย์สันนี่อ่าเป็นแปลล่ามนะฮะนะครับนะครับครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อ่า อาตมาอยากได้เห็น กำแพงแก้วรอบศาลาใหญ่
ครับ
เริ่ม ได้เงินมา
ครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นอะไรถ้าท่าทั้งไกลมาซอย
ครับผม
อะไรบุญบาทอ้อมศาลาใหญ่ ให้มีศรัทธามาซอยแน่
ครับผมนะ
ที่บูรณาวัดว่าปฏิสังขรณ์ บัดอยู่นอกขอกเมืองมันบ้านแก่งขาว อะไร กำแพงแก้วใส่ ลาดบุญบาทอ้อมศาลาใหญ่นี่ละแต่ว่าขอเมตตา
อืม
พี่น้องทั้งไกลญาติโยมทั้งไกลมามีศรัทธามาสวยแน่ เออ บ้านอยู่นอกของเมืองบัดกับพระท่านจะเลื่อนแก่งเขา เมื่อปีนี้ ขอสิรินเขาสามร้อย สามสิบรถ
ครับ
ไปจังแก่เขาแน่เพราะมันมีรูปมีลม ค่อยดีค่อยแก่งไปออกนอก
ปู่ครับ
เออในบาทนี้
คือกำกำแพงแก้วนี่รอบรอบศาลาหรือว่ารอบ
รอบศาลา
รอบรอบรอบศาลาใหญ่
รอบโบสถ์ รอบศาลาใหญ่อีกที
รอบศาลาใหญ่อืม
รอบศาลาใหญ่
นึงนะครับ
หลวงปู่อยากได้กำแพงแก้วรอบ
อืม ยังไง
ครับ
ศาลา
เป็นแก้ว
แล้วก็ฟุตบาท
มุดบาทก็ยัง
รอบศาลาใหญ่ อ่า
ยังเป็นตะลุตุต่ออยู่ยังไม่อยาก
ครับหลวงปู่ครับ
เอาให้ลาบเพราะได้รู้แดนได้เที่ยวได้
ครับ
อืม
อื
นั่นนะอาศัยจิตซาทั้งไกลมาซอย
ม
มาซอยปรับแปลง พัฒนาก่อสร้าง วัติสังขรณ์ของเก่าวัดเก่าอยู่ได้นี่พวกใหม่พวกตาลสุดยอดไว้หรอกเผา
ครับผม
ล้นได้มันหลายร้อยปีอยู่
ครับวัดวัดนี้กี่ปีแล้วครับอาจารย์พูดดังนิดนะอาจารย์
วัดนี้สองร้อย ยี่สิบสามปี
อืม
อ๋อสองร้อยยี่สิบสามปี
สองร้อยยี่สิบสามปี
ครับ อืมนะฮะทีนี้ก็ เห็นว่ามีงานบุญเนี่ยคือจะมีงานบุญบั้งไฟ
อืม
อ่า
นะครับ
อืม
เป็นบุญบั้งไฟ
ห้าปีหนึ่งรอบในในในรอบห้าปีหนึ่งครั้ง
ห้าปีห้าปีหนึ่งรอบ
อืม
นะฮะ นะครับผม
มี การละเล่นแบบพื้นบ้าน
ครับผม
จุดบั้งไฟปีนี้จุดไม่ได้เยอะ
ปีนี้บ่ให้จุดเลยครับเพราะว่าชอบบ่ให้จุด
ก็จุดเป็นพิธี
ที่มันเป็น
บ่ให้จุด
เป็นกระบวนฟ้อนบวนเห็นท่าน
กระบวนฟ้อนกระบวนละเล่น
มีฟ้อนมีอะไรด้วยนะฮะ
ครับ พร้อมทั้งมีรายการมวยมหามหากุศล
มี
ครับ
มี
อืม
ครับ
รายการมวยมหากุศลด้วย
อื
อืม
ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
มครับ ครับ
ชมมวยนะครับที่วัดบ้านหมากมี่
เนี่ย
อืมครับหลวงปู่ให้พรเลยนะ
หลวงปู่ให้พรญาติโยมครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุรินติสาคลังเอวเมวะโตทินังเปตานังวะกปติทิตังปาทิตังตุมังขิมเมวสมิจตุสัพเพปุรินตุสังกปาจันโทปะระโสยถาวนิโสติละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมเตภวัตวันตรายโยขีติฆายุโกภวะอภิวาทนาจิริสนิจังวุธาวิจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง มีแม่ดีเป็นทุกข์มีมันคนเงินเอาลิมาใส่เอาไม้มาแถมเลยไปไกลเมื่อหอดรอดดอกฟ้าขึ้นเมื่อถึงตลอดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงมีข้อเขียนเอ็นหายใหญ่อยู่นี้เอาดีมาใส่เอาไม้มาแถมเด้อให้พระกันมีอายุมันยืน มุนมันควรเงินให้พระกันดาบกันด้วย สาธุอายุวันโนสุขังพระลัง
ก็เป็นปฏิปทาของหลวงปู่แล้วก็ให้พรญาติโยมทั่วประเทศนะครับทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้อาจจะเสียงไม่ค่อยได้ยินจะมีงานบุญวันที่อะไรนะครับพระอาจารย์เรียนเชิญนิมนต์ก่อนครับนิมนต์พระอาจารย์ฮะ
เป็นงานประจำ ปี ประจำปีเดือนหกบุญเดือนหกของวัดบ้านหมากมี่ห้าปีได้จัดขึ้นครั้งหนึ่ง
ครับผม
เป็นงานบุญบั้งไฟเป็นงานบุญประเพณีของคนอีสาน
ครับอาจารย์
มีการละเล่นแบบพื้นบ้านมีการจุดบั้งไฟถวายเจ้าปู่ แล้วก็มีมหกรรมมวย มวยหลายคู่ประมาณยี่สิบกว่าคู่
อืมแต่มวยนี่จะมีนอกวัด
นี่แหละ มีอยู่ข้างวัด
ข้างวัด
เพราะว่าสถานที่ในวัดนี่มันแคบ
แค่
ก็เลยต้องจัดข้างวัด
ครับผม ทีนี้ก็งานบุญอะไรเห็นว่าหลวงปู่จะมีสร้างกำแพงแก้ว
ใช่หลวงปู่มีดำริให้สร้าง กำแพงแก้วเพื่อ ให้เป็นเขตของ พระสงฆ์เพื่อทำสังฆกรรม
ครับ
ภายรอบโบสถ์แล้วก็ถนน ฟุตบาทรอบศาลาใหญ่
ครับผม
แล้วก็รอบสิมสิมเก่าสิมอาอายุหลายร้อยปีเพื่อให้การ สัญจรสะดวกของประชาชนที่เข้ามาร่วมทำบุญภายในวัดภายในบุญประจำปีแต่ละปีนะ
ครับผมครับผมครับ ครับทีนี้สำหรับ แฟนรายการหรือญาติโยมนะฮะที่ ได้ดูผ่านทางทีวีนะครับมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีไม่เป็นไรนะครับช่วยด้วยแรงร่วมด้วยใจนะครับก็ยังได้และก็ยังดีนะฮะมี ก็อิฐหินปูนทรายนะฮะโทรมาที่เบอร์ที่วัดได้เลยนะครับเบอร์อะไรนะครับพระอาจารย์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ แปด แปด
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่สองห้า นะครับติดต่อได้นะครับถ้า เวลานี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับก็ขอให้เป็นช่วงเช้า นะครับเพราะเวลามืดแล้วนะฮะพระอาจารย์อาจจะจำวัดแล้วนะครับยังไงก็ติดต่อมานะครับงานบุญนะฮะปูนสักกระสอบนะครับเสาสักต้นหนึ่งนะฮะก็คือมีมากทำมากมีน้อยเราทำน้อยนะครับไม่มีเราก็โมทนาสาธุกันไปนะครับหรือว่าท่านที่อยากจะเดินทางมาที่วัด ครับผมนะฮะรายการเราขอเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับคุณผู้ชมกับทางวัดโดยตรงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือหลวงปู่มีความประสงค์อยากจะสร้างกำแพงแก้วล้อมโบสถ์
ใช่ค่ะ
นะครับโบสถ์อันใหญ่นะยังไม่มีกำแพงแก้วพอดีไม่ได้ถ่ายรูปมานะฮะ
ค่ะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพได้เลยนะฮะแสดงความจำนงได้นะฮะโทรมาที่เบอร์ด้านหน้าเบอร์แรกเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเบอร์ขอเบอร์ของพระอาจารย์สัน
พระอาจารย์สันนะคะ แต่ว่า
นะครับ
ขอความกรุณาโทรเป็นพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะคือหลังเวลาทำการ
ใช่ครับ
เพราะว่ากิจของสงฆ์ปกติท่านก็จะต้องตื่นแต่เช้าทำวัดนะคะเพราะฉะนั้นเวลานี้ก็เป็นเวลาจำวัดนะคะยังไงโทรสักพรุ่งนี้
ใช่ครับ ครับผม ครับผมนะฮะก็ลองโทรสอบถามกันดูนะครับแล้วก็สำหรับพระปิดตาของหลวงปู่นั้นเนื้อเงินหมดแล้วนะครับสำหรับทองคำลองโทรดูน่าจะมีสักองค์หรือสององค์นะฮะอยู่ที่พระอาจารย์สันนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับที่ผมก็ไม่ได้ครับผมเช่ามาสามองค์ก็เก็บไว้สามองค์
เก็บไว้บูชาเนาะไม่ไม่
เก็บฮะหนึ่งในเก้าแล้วผมชอบพิมพ์มากสวยสวยจริงๆอ่ะโดนฮะ
ค่ะ
ฮะภาษาภาษาเซียนเรียกว่าโดนนะเห็นแล้วแบบต้องต้องตอนแรกว่าจะเช่าแค่องค์เดียวนะฮะ
ค่ะ
องค์ละแสนนะผมเช่ามาสามองค์ชอบมากเห็นแล้วชอบเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวนี้อยากจะป้นพี่กบแล้ว โอเค
นะครับผมนะฮะถือว่าเป็นพระที่สวยงามมากนะฮะยังไงก็ลองโทรสอบถามว่าเนื้อชนวนยังเหลือไหม
เดี๋ยวเลิกรายการ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าชุดนี้หมดแน่นอนเพราะสร้างมาเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะยังไงเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ